เรียบร้อย
พี่จ๋า
จ๋า
หายปวดท้องเลยเหรอ
มันไม่ได้ปวดจริงหรอกคือ มันเป็นอาการอยากอยู่ใกล้ผู้หญิงอะ ก้านตองพี่บอกตรงแล้วว่าจะรักก้านตอง พี่สัญญา ว่าพี่เนี่ยจะพาก้านตองกลับบ้านไปหาแม่ แล้วก็จะพา แม่มาสู่ขอก้านตองด้วย เจอคนถูกใจ
จริงเหรอ
แม่สาวรุ่นใหม่หญิงไทยงามแท้หน้า รักหน้าแลอยากคอย take care ตามรัก มีแฟนหรือยังแม่น้องนางคนโต อยากควงแขนเดินโชว์กับแม่คนโกได้ไหมครับเฮลเอาเฮลเฮล
มาทำพูดดี เดี๋ยวจะมีงานเข้า
เอาดีสิ
ไม่อยากจะดาวกลัวใจจะเศร้าอาภัพ
เฮลเอาเฮลเฮล ตัวพี่ยังโสดน้องที่โปรดคิดใจ ปัญหาใดๆที่เต็มใจแบกรับเฮลเอาเฮลเฮล
มาพูดโปรโมทว่าพี่นั้นโสดมีค่าอยากให้น้องเมตตาพิจารณายอมรับ
เฮลเอาเฮลเฮล ไม่ยากไม่จนน้องจะสนไม่มี
จริงเหรอ
หน้าตาก็พอดีแถมยังมีหลักทรัพย์ หนี้สินด้วย
แหม จะไม่ชอบก็อีตรงนี้แหละ
เยอะไปหมด
ตัวน้องสามไว้ขาดผู้ใจว่างพี่ต้องหอบสลา
เหรอ
หัววางให้นะ
เฮล เอาเฮลเฮล เจอคนถูกใจแม่สาวรุ่นใหม่หญิงไทยนางแท้นา รักหน้าแลอยากคอย take care ตามรัก